คือองค์กรนาซาแต่ว่าตอนนี้ เราได้พบ ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนี้ โอ้พูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจอปั๊บเลย ยู เอฟ โอ ซึ่งเราจะได้ส่ง ได้ทำการทดลองส่งหมู เฮ้ย ส่งวัวไปนะ พวก ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ส่งวัวไป โอเค วัวพร้อม หวังว่าเขาจะเห็นแล้วนะ แต่เขาคงไม่เข้าใจหรอกว่าเราส่งวัวให้เขาทำไม เราต้องกดขึ้นสัญญาณตรงนี้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย วัวไปแล้ว วัวไปแล้ว เขาเข้าใจที่เราสื่อสารกับเขา เขาเข้าใจเรา วัว บ๊ายบาย โอ้โห เขาเข้าใจเราด้วยอ่ะ โอ้โห แบบนี้ก็เป็นการสื่อสารข้ามโลกแน่ๆเลย โอ้โห โลกมนุษย์โลกจะได้รู้จักสิ่งแปลกใหม่แล้ว เย้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สองสามสี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Redstone Command ตอนที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เราก็จะมีวัวลอยได้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ซึ่งขั้นตอนง่ายๆครับก็คือหนึ่ง summon วัวมาก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ครับ ซึ่งมัน no เอ ไอ นะครับ มันจะไม่สามารถขยับได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ด้วยกดตรงนี้ครับ นี่ครับ Guardian แล้วก็นี่ครับวัวกำลังถูกส่งไปต่างดาวแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งเรามาดู Redstone Command ในวิดีโอนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือ Redstone Command ทั้งหมดในวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชม นี่ ซึ่งอย่างแรกครับ นี่ครับ ดูนี่ก่อนเลย นี่ก็คือ Summon Cow No เอ ไอ อยู่ตรงนู้นนะคะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็ ส่วนอันนี้ครับ set block redstone block ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม แบบนึงเนี่ยมันจะ set block redstone block ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็ set block air เหมือนเดิมนะครับ set block ให้ตรงนี้เป็น air แล้วก็ particle ให้มันแบบว่ามีไอ้รูป guardian น่ะขึ้นตรงหน้าค่ะคุณผู้ชม เออ คิดดูครับ ซึ่งใครๆหลายคนก็ยังทำไม่เป็นครับ ซึ่งของมันก็จะอยู่ทาง description นั่นเองครับคุณผู้ชม เออ ช่วงนี้ก็มีคนเป็นหวัดเป็นไข้กันเยอะแยะเลย โอ้โห เห็นไอกันทั้งโรงเรียนเลย เออ เข้าเรื่อง redstone command เถอะ เออ ซึ่งต่อจากไอ้ redstone block เนี่ยมันหายไปแล้วนะ สมมติ redstone block มันวางตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะถูก air เนี่ยทับไปนะครับ แล้วก็มันก็จะส่งกระแสไฟมาตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะให้ tp at e tab เท่ากับ cow เนี่ย ขึ้นไปหนึ่งบล็อก ให้มัน tp ทีละหนึ่งบล็อกครับชึบ tp ไปหนึ่งบล็อก แล้วก็ tp อีกหนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อก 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 มาถึงตรงนี้ นะครับ ก็ยังเป็น เนี่ยครับ อ่ะ นี่ก็คือ tp เนี่ย วัวทุกตัว วัวทุกตัวที่อยู่ในโลกเนี่ย ให้สูงขึ้นไปตรงสูงเรือ ยู เอฟ โอ ไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชม และ command block อันสุดท้ายก็คือ kill at e tab เท่ากับ cow นะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือฆ่าวัวนะคะ เพื่อไม่ให้เหลือร่องรอยครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ อ้าว ลืม summon วัว สวยแหละ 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 สวยแล้ว โอ้ยลืม summon วัวครับผู้ชม เออช่างมันครับช่างมันครับเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ แล้วก็อ่านี่ครับวัวก็จะค่อยๆขึ้นมาครับชึบชึบชึบ นี่มันขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วนี่ครับดูดีๆนะครับนี่มันก็จะประมาณนี้แล้ววัวก็จะตายเพราะถูก kill at e นะครับตรงนู้นครับ ซึ่งใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย